สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ ถ้าใครทราบลัคนาดูประกอบกันได้เลยนะคะ ดูตามชาร์ตนะ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราจะเริ่มต้นการ อ่านดวงชาวราศีกันย์ คนมีคู่คนไม่โสดก่อนนะคะ เราจะมาดูพลังงานไพ่จะเปิดเรื่องราวอะไรของคุณออกมาบ้าง ความคิดความรู้สึกสถานการณ์นะ อาจารย์ขอพลังงานไพ่ห้าใบให้กับชาวราศีกันย์ คุณได้ไพ่นะคะ Queen of Pentacles เป็นไพ่ราชินีเหรียญนะคะ แต่เป็นลักษณะไพ่ ไพ่ใบนี้จะออกในแนวนั่งแบบ เขาเรียกว่าคิดถึงใครสักคนอ่านะคะ รู้สึกแบบเหงาๆหน่อยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ แล้วก็ ไพ่ไพ่ขยายด้วยไพ่พลังงาน หกดาบ ก็อาจจะแปลว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์ความรักอาจจะห่างๆกันมะ เจ็ดเหรียญ อาจารย์มอง action น่าจะเป็นต่างคนต่างคิดถึงกันก็ได้ ระยะทางห่างกันอาจจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศ หรือตอนนี้อาจจะเป็นประเด็นปัญหาแบบ คุยกันน้อยลงเพราะอีกฝ่ายอาจจะยุ่งกับงานก็ได้นะ ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่ Justice ขึ้นมา แล้วก็ไพ่ อัศวิน อ่า อัศวินเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่อัศวินเหรียญไพ่ใบนี้ม้าหยุดอยู่กับที่ละ อ่า จริงๆแล้วอาจารย์มองว่าความรักของพวกคุณยังมั่นคงนะ อ่า พลังงานธาตุดินคือความมั่นคง Justice คือความถูกต้องความชัดเจนอยู่อยู่ในสิ่งที่คิดอยากจะทำ ทั้งฝ่ายเขาและฝ่ายเรา แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการ บริหารจัดการชีวิตรักเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไพ่ Justice ใช่มือถือตาชั่งคือความถูกต้อง มือถือดาบคือการตัดสินที่ การตัดสินใจที่เด็ดขาด ความถูกต้องชัดชัดเจนต้องเกิดขึ้น แต่มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่ยังไม่เคลียร์อยู่ อาจจะยังต้องใช้เวลาเพราะผ้ายังปิดตาอยู่นั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่ไปไหนก็พร้อมที่จะ ฟันฝ่าไปด้วยกันนะ อาจารย์มองนะ ถ้ามีปัญหาอยู่เหมือนที่ไพ่ขึ้นนะ ชาวราศีกันย์คุณยังอยู่ตรงนี้ เขาก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะอ่าชาวราศีกันย์คุณอาจจะคุยกับคนธาตุดินเหมือนกันก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งชาวราศีตุลอ่าชาวธาตุลมก็ได้เหมือนกันค่ะ มีพลังงานหกดาบขึ้น เรามาดูฝั่งนั้นด้วยนะคะ ว่าฝั่งนั้นคนของชาว ราศีกันย์เขาเป็นยังไงอยู่ เขาได้ไพ่อัศวินไม้นะคะ ในไพ่เด็กถือดาบ ไพ่เก้าไม้เท้า พลังงานไพ่หกเหรียญแล้วก็หกถ้วยหมายเลขหกส่วนมากอาจารย์จะแปลในแง่ของการ return การปรับความเข้าใจนะเพราะฉะนั้นก็เหมือนที่บอกแหละเขาไม่ไปไหนหรอกนะคะเขาอยู่ตรงนี้แหละและพลังงานไพ่อัศวินไม้เป็นพลังงานของการ active ละเพราะฉะนั้นเขาก็น่าจะจะต้องแบบเร่งปฏิกิริยาเร็วขึ้นนะคะในแง่ของความสัมพันธ์ไพ่ Princess of Swords เจ้าหญิงถือดาบ ก็แปลการเริ่มต้น นะคะการคุยกันอีกครั้งให้มันเด่นชัดไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่า ไม่มีอนาคตนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นมันจะต้องมีอนาคตร่วมกันนั่นเองนะคะไพ่เก้าไม้เท้านะเขาจะไม่ยอมให้ สิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยมันยืดเยื้อเรื้อรังแบบนี้หรอกนะคะหกเหรียญคือการปรับความเข้าใจการ take care การดูแลนะคะเขาก็ต้องเข้ามาดูแลหัวใจคุณ ไม่ไม่ใช่แค่ดูแลหัวใจดูแลในความเป็นอยู่ความสุขสบายของคุณด้วยไพ่พลังงานธาตุน้ำไพ่หกถ้วย ความห่วงหาอาทรความห่วงใยพลังงานของจิตใจแล้วก็ พลังงานของความมั่นคงทั้งทั้งกายทั้งใจทั้งชีวิตในแง่ของความเป็นอยู่คนเราอะนะคะมันต้องมีปัจจัยสี่มันต้องให้ครบนั่นเองนะคะอันเนี้ยเขาต้องให้คุณ มีปัจจัยสี่ครบนั่นเองอาจารย์มองนะคะ อ่าแล้วก็เราจะมาดูในแง่ของ การพัฒนาการหรือความสัมพันธ์ไพ่สรุปที่จะเกิดขึ้น ในปักนี้ ชาวราศีกันกับคนคนนี้ของท่านนะ สรุปความสัมพันธ์นะคะ สรุปความสัมพันธ์ของท่านนะคะยังเป็นไพ่ห้าถ้วยขึ้นมา เป็นไพ่ สตาร์เดี๋ยวอาจารย์ขอถอดไพ่หมดทั้งห้าใบก่อนนะ ราชินีถ้วย ไพ่ The Sun ไพ่ Devil ค่ะ อันนี้อาจจะต้องขยายความเพิ่ม นะคะเพราะว่าไพ่ยังเป็นประเด็นปัญหาไพ่ห้าถ้วยเหมือนกับ เอ่อเขาเรียกว่ายืนคอตกมองถ้วยที่มันล้มแสดงว่าปัญหาก็ยังมีอยู่ นะคะแต่ก็กำลังพยายามจะจัดการให้มันคลี่คลายนะคะไพ่ Star คือการ เทก็ได้เทในสิ่งที่มันเป็นประเด็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาอะนะคะอะไรก็ตามที่มันทำให้อีกฝ่ายทุกข์ใจ ก็จะไม่ยึดติด ไม่มาเป็นประเด็นในใจของกันและกันอาจารย์มองนะคะไพ่พลังงาน Devil เนี่ยถ้ามองดีมันคือความ ต้องการ ความรักที่มีต่อกันมันมันมากมันเป็นพลังงานที่มหาศาลนะอาจารย์มองไพ่ใบนี้ มันเป็นธาตุของความรักเลยก็ว่าได้เห็นไหมคะ อ่าชายหญิงคู่นี้ถูกล่าม อ่าด้วยโซ่อ่าเป็นทาสของซาตานถ้ามองว่า คุณก็เต็มใจเขาก็เต็มใจนะคะ ที่จะเป็นทาสรักซึ่งกันและกัน ไพ่เดอะซันกับไพ่ราชินีถ้วยก็แปลว่าพวกคุณพร้อมที่จะมีอนาคตร่วมกันแหละมีลูกด้วยกันก็ได้อนาคตที่จะเกิดขึ้นแต่ด้วยมันเป็นพลังงานแบบนี้มันยังใช้เวลา อาจารย์ขอขยายความเพิ่มคุณจะสุขสมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้นจริงไหมไอ The Sun เนี่ย คุณจะสุขสมหวังเหมือนที่ The Sun ขึ้นจริงไหมเพราะตอนนี้มันยังเป็นประเด็นอยู่มันไม่ได้ แบบจะเคลียร์ได้ง่ายๆปัญหาต่างๆนานาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ไพ่อัศวินดาบ ไพ่สามเหรียญ ไพ่ The Empress ไพ่ The Lover อ่ะโอเคแล้วค่ะไพ่คู่ อ่าเขาเรียกคู่บุญวาสนาบารมีเลยนะคะ Empress Empress อ่าโทษทีค่ะอาจารย์มองเป็น Emperor ไม่ใช่นะคะอ่าถึงยังไงก็แปลอย่างนี้ได้เหมือนกันขอโทษนะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่พลังงานบุญ อ่าเป็นไพ่พระสังฆราชนะคะดาวพฤหัสค่ะเป็นดาวแห่งโชคลาภดาวมหาบุญมหาลาภ แล้วก็ทำไมต้องบอกเป็นคู่บุญคู่บารมีได้ก็เพราะคุณมี Lover เข้ามาขยายเพราะนั้นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชานะคะก็เหมือนจะดลให้คุณ รักกันมากขึ้นเปิดโอกาสให้กันมากขึ้นหรือแม้กระทั่ง Lover ใบนี้ก็มองในแง่ดี คุณเห็นเทวดาหรือนางฟ้ากางปีกออกก็ได้นะคะแต่ในภาพนี้จะเป็นรูปเทวดา กางปีกออกเหมือนจะ ปกป้องคุ้มครองคุณสองคนให้รักกันตลอดไป นะคะเพราะฉะนั้นมี Empress ขึ้นมานะคะเขาจะแบบความรักของคุณอะผู้ชายคนนี้ อัศวินดาบคนนี้เขาจะทุ่มเทจะปกป้องจะดูแลคุณจะ support เหมือนที่อาจารย์บอกหกเหรียญกับสามเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของการหาเงินหารายได้การสร้างตัวเขาเองให้มั่นคงเพื่อที่จะดูแลคุณยกย่องคุณอุ้ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณดีใจได้เลยเพราะเขาให้คุณเป็น Empress อ่านะคะเป็นหญิงที่เขายกย่องเป็นหญิงที่เขารัก รักบูชาก็ได้นะ เว้ยไม่ใช่บอกว่ารักเหมือนแม่นะไม่ใช่นะคะ อ่าคือรักด้วยน้ำใสใจจริงรักด้วยความศรัทธา ที่มีต่อกันนะอาจารย์พูดนี้แม้กระทั่งตัวคุณคุณก็รักกันนะคะต่างคนต่างรักกันเนี่ยสมหวังแน่นอนถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะอันนี้อาจารย์เปิดดีเทลให้ให้เยอะขึ้นนะถ้าอะไรที่ยังไม่ชัดเจนอาจารย์จะเปิดอะไรชัดเจนแล้วไม่เปิดอันนี้ก็แปลว่าลงเอยด้วยดีในที่สุดพวกคุณก็จะสมหวังแต่อาจจะช้าหน่อย อาจจะเคลียร์พลังงานดีวิลพลังงาน อ่าห้าถ้วยอ่า Star พวกนี้มันก็ยังเป็นพลังงานที่ใช้เวลา แต่แล้วในที่สุดพอ action พลังงานธาตุลมขึ้นมาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายเพราะเขาจะจัดการทุกอย่างเพื่อคุณนั่นเองนะสำหรับคนมีคู่ก็ดีใจได้นะคะ โอเคเราจะมาดูดวงคนโสดบ้างนะคะ คนโสดคุณได้ไพ่อัศวินเหรียญนะคะ ราชาถ้วยอ่าน่าจะเนื้อหอมขึ้นมาก็ได้นะคะ อ่าเก้าเหรียญเก้าเหรียญใบนี้สวยนะคะ มันคือ เอ่อโชคลาภได้อ่าจริงนะ The Magician การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณจะมีช้อยเข้ามา เป็นอ่าตัวเลือกที่จะให้คุณเลือกอืมนะคะอืมไพ่พระสังฆราชคนนี้เข้ามาก็จะมีความจริงใจ พร้อมที่จะ ปรับตัวเข้าหาคุณพร้อมที่จะดูแล support ช่วยเหลือกัน ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ การ balance นะคะไพ่ Temperance นะคะ ความมั่นคงนะคะไพ่อัศวินเหรียญ เก้าเหรียญนะคะ มันไม่ใช่แค่ความรักที่จะเติมเต็มให้กันแค่นั้น แต่จะต้องมีพลังงานของความมั่นคง พลังงานของความสุขไพ่ธาตุน้ำนะคะไพ่ราชาถ้วยเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกได้ทั้งคนชาวธาตุดินธาตุน้ำนะคะอ่าก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นให้คนโสดต้องตัดสินใจดีๆ ว่าเลือกใครก็ตามที่ สามารถที่จะเขาเรียกว่า อยู่กับคุณได้ ในสิ่งที่เวลาคุณมีปัญหาน่ะไม่ทอดทิ้งกันนั่นแหละ คือความรักที่แท้จริง เลือกให้นานๆหน่อยนะคะจะได้ไม่ต้องแบบมาเสียใจเหมือนที่ผ่านๆมาอาจารย์มองว่าคุณก็น่าจะเคยผิดหวังมาก่อนแหละไพ่ Temperance เนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือความระมัดระวังได้ การที่จะต้อง เอ่อดูให้ดีๆนั่นแหละ ที่อาจารย์มองคือการถ่ายเทนะคะ มันเหมือนกับถ่ายเทของที่มันไม่ดีออกไปแล้วรับแต่สิ่งดีๆที่จะมาเติมเต็มใน จากการใบนี้ของคุณนะคะ อาจารย์มองประมาณนั้นนะคนโสด ดูดีๆ ดูให้ถ่องแท้ศึกษาให้แน่ใจแล้วคุณจะเลือกคนไม่ผิดค่ะ เพราะจะเข้ามาไม่ต่ำกว่า สองสาม คนแน่นอนค่ะ ในปักนี้นะคนโสดชาวกัน อาจารย์มองเห็นเป็นประเด็นนี้นะคะ โอเค เรามาดูไพ่คำแนะนำบ้าง เสิร์ฟความรักให้กัน เวลาอีกฝ่ายมีปัญหาเนี่ยจนมุม อย่าทอดทิ้งกันนะคะ ความรัก อืม อย่าทอดทิ้ง แก้วน้ำสองใบ การเสิร์ฟความรัก การดูแล จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อย่าทอดทิ้งเวลาอีกฝ่ายมีปัญหานะคะ โอเค เรามาเสริมด้วยไพ่ หรือถ้ามองมุมกลับอาจารย์ว่าเขาไม่ทอดทิ้งคุณก็ได้ เพราะเมื่อกี้เราแปลไพ่ก็เหมือนจะออกมาว่า เขาพร้อมจะดูแล support คุณอยู่แล้ว เวลาคุณมีปัญหา ไพ่ก็จะออกว่าเวลาใครมีปัญหาไม่ทอดทิ้งกัน นั่นแหละคือคำแนะนำนะ ขอพลังงานไพ่จากไพ่ฟังใจเพิ่มค่ะ ไพ่ฟังใจบอก ชาวกันว่ายังไง โลกแห่งความฝันค่ะ สู่กลางใจเธอ ว้าว ไพ่สวยงามนะ ในที่สุดฝันก็เป็นจริงนะคะ คุณก็จะได้หัวใจเข้ามาครอบครองเนี่ย เห็นไหมคะ นกบินเข้ามา อ่า หัวใจดวงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน เขาจะเข้ามาสู่กลางใจคุณ นกตัวนี้กำลังบินเข้ามาแล้ว ก็เหมือนเขา พร้อมที่จะ มอบหัวใจเขาให้คุณนะคะ ดื่มด่ำกับความฝันโลกแห่งความฝันนั่นเองนะคะ ขอเพิ่มด้วยไพ่ Romance Angel ค่ะ เขาจะมอบดอกกุหลาบมอบความรักให้คุณจริงๆนะคะ เห็นภาพผู้ชายคุกเข่ากำลังยื่นดอกกุหลาบให้ผู้หญิงนะคะ หรือถ้าคุณเป็นชายก็บอกผู้หญิงจะมอบดอกกุหลาบให้คุณก็ได้นะ มองมุมกลับนะคะ แล้วก็เป็นการปล่อยในสิ่งไม่ไม่ดีถ้าทิ้งไปลอยเนี่ยกับน้ำไปนะคะ ไพ่ใบนี้ก็เหมือน เอออาจารย์นึกถึงเทศกาลลอยกระทงอ่ะเออนะคะลอยทุกข์ลอยโศกนั่นแหละ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อะไรที่มันเป็นพลังงานลบทั้งหลายก็ไม่ต้องไปเก็บมันมาให้หนักหัวสมองอ่ะ ปล่อยมันไปค่ะ ทิ้งมันไปได้เลยนะคะ ไพ่จะบอกงั้นนะคะ แปลจากหน้าไพ่ไม่จำเป็นต้องแปลจากข้อความในไพ่เสมอไปนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ